สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้อยทำสวนนะคะ นี่สวนแม่น้อยจ้า ชะอม ชะอม ยอด ยอดชะอมเห็นไหมคะ เดี๋ยวต้องมาตัดละไปใส่ไข่เจียวหน่อย เนาะ โตแข่งกับอ้อยเลยค่ะชะอม คะน้าไชยา คะน้าเม็กซิโก ผักผงชูรส มะละกอกินใบ เรียกอะไรก็อร่อยค่ะ เรียกอะไรก็อร่อย เห็นไหมยอดนี่นะคะ เด็ดไปลวกกินกับน้ำพริก หรือว่าผัดน้ำมันหอย หรือว่าแกงส้ม แซ่บ ใต้นี้มีอะไรคะ ใต้นี้มีอ้อยดำจ้ะ น้องยังเล็กอยู่ แล้วก็บะกอบะกอ บะกอกินผล บะกอกินลูกนะคะนี้ ฝั่งนี้มะละกอกินใบ ข้างในมี อ้อยจ้ะ อ้อย อ้อยดำไต้หวัน ลำใหญ่ๆเลยค่ะ ไหนจับให้ดูค่ะ ลำใหญ่ๆเลยเห็นไหมคะ ลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ พร้อมจะขยายพันธุ์ได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าลำเขามีมีความใหญ่มากนะคะ ดูมือแม่น้อยนะคะ เนื่องจากว่าลำเขามีความใหญ่มาก เวลาฝนตกหรือว่าลมแรงนะคะ เขาจะ เขาจะหักลงที่โคนเลยค่ะ เพราะว่า เอ่อ เปลือกเขาและลำต้นเขาก็มีความกรอบเปราะบางนะคะ อย่างชานเขาเนี่ยก็มีความนิ่มนุ่มนะคะ ไม่ได้แข็งเหมือนอ้อยทั่วไปนะคะ เขาก็จึง จึงจะหักง่ายเนาะ ผู้ปลูกก็จึงจำเป็นต้องมัดเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ มัดรวมกันเอาไว้แล้วก็ ดึงเอา อาจจะดึง ไปผูกกับอะไรสักอย่างนะคะ หรือว่ามีหลักปักให้เขาก็ได้นะคะ จะดีกว่าเนาะ ไม่งั้นก็จะหักหมดเลยค่ะ นะ เพราะน้องมีความ มีความใหญ่ค่ะ น้องลำใหญ่มาก นะคะ ควัน หรือว่า เอ่อ ใส่เครื่องแยกกากนะคะ ชื่นใจมากเลยค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ ไม่หวานแหลมนะคะ หวานหอมขึ้นจมูก หอมละมุนเลยค่ะเพื่อนๆ เนาะ เนี่ย ลำใหญ่ๆเลยจ้ะ อ้อยดำไต้หวันปลูกง่ายขยายง่ายนะคะ ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ในประเทศไทย นะ ที่ไหนก็ปลูกได้ อันนี้ข้างบ้านแม่น้อยนะคะ นี่ทรายล้างค่ะ เห็นไหม ทรายล้าง นี่คือ น้ำสาวข้าวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง และ น้ำหมัก เอ่อ เศษอาหารจ้ะ มาบำรุงน้องอ้อยหน่อย บำรุงน้องอ้อยหน่อยค่ะ เทใส่กอเขาเลย ใส่น้องน้อยด้วย ต้นน้อยต้นเล็ก เขาชอบมากเลยค่ะ เขาชอบน้ำซาวข้าวแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็เอ่อ น้ำหมักเศษอาหารที่แม่น้อยให้เขาชอบมากเลย สังเกตว่าเขาจะโตเร็วนะคะ เขาจะโตเร็วมาก อันนี้ก็เป็นต้นที่เพิ่งนำมาปักนะคะ อ่ามาดูอีกในสวนแม่น้อยข้างบ้านนี่แหละจ้ะ ต้นนี้ก็ ยังไม่โตเท่าไหร่จ้ะ ยังลำเล็กๆอยู่ค่ะ ลำเล็กๆเห็นไหมคะ น้องเพิ่งเกิด เห็นไหม งอกหน่อเดียวเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแม่น้อยนำ เอ่อ ลำที่ ข้อตาที่เหลือๆจะส่งให้ ลูกค้านะคะ ที่มีอยู่หน่อเดียวสองที่มีอยู่ข้อตาเดียวสองข้อตาอะไรเงี้ยค่ะ มาเสียบเสียบไว้ค่ะ เพราะว่าเสียดายเนาะ ทิ้งไปก็เสียดายก็เลยเอามาเสียบเสียบไว้นะคะเขาก็งอกค่ะเพื่อนเนี่ย เขาก็งอกนะคะ แล้วก็ โตมาต้นเดียวแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเรา นี่ก็อีกต้นต้นเล็กค่ะ ถ้าเราปลูกแบบ เอ่อใช้ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะ เหมือนอย่างที่แม่น้อยส่งไปให้ลูกค้านะเขาก็จะงอกเป็นกอกออย่างนี้นะเขาก็จะงอกเป็นกอกอหลายๆลำอย่างนี้ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเขาก็จะงอกเป็นอย่างนี้นะคะ ที่แม่น้อยก็มัด เนี่ยค่ะ มัดให้เขาหมดเลยค่ะ กันเขาล้มนะคะ ลมแรงฝนหนักฝนตกหนักอะไรเงี้ยค่ะ น้ำเขาจะมาน้ำฝนจะมา มามาเอ่อค้างที่ใบนะคะทำให้เขายิ่งเพิ่มความหนัก ก็หักได้ค่ะ แล้วก็มัดไว้แบบนี้เนาะ เนี่ยจ้ะ เห็นไหม สวนเล็กๆข้างบ้าน ก็ปลูกรอบบ้านเลยค่ะ มีพื้นที่ว่างตรงไหนก็ปลูก ในวงบ่อซีเมนต์ก็ปลูกได้ ในล้อรถยนต์ก็ปลูกได้นะคะ น้องปลูกได้ทุกที่ อยู่ได้ทุกที่เลยค่ะ ในวงบ่อซีเมนต์แม่น้อยก็เคยพาไปดูแล้วนะคะ แต่ขยายกอดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเราสามารถปรุงดินได้ดีนะคะ แล้วก็ เราดูแลจัดการใส่ปุ๋ยรดน้ำได้สะดวกนะคะ ใน ในวงบ่อซีเมนต์นะคะ ดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆสนใจนะคะแม่น้อยส่งให้ในราคาพิเศษในราคาถูกสุดๆนะคะ เพื่อนในราคามิตรภาพนะคะ ลำละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ลำละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะเพราะว่าลำใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เอ่อ รบกวน ค่าจัดส่งให้แม่น้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่อื่นเขาขายลำละประมาณ สามสี่ร้อย นะคะเพื่อน อันนี้แม่น้อยก็ แบ่งกันไปปลูกนะคะ แบ่งกันไปปลูกค่ะ ถือว่าแบ่งกันไปปลูกเนาะก็มีค่าใช้จ่ายให้แม่น้อยนิดนึง นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็คอยดูแลลอกกาบลอกอะไรที่เขา หลุดที่เขาแตกออกให้เขานะคะ เนาะเดี๋ยวเราก็จะได้กินอ้อยลำสวยๆนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อย แม่น้อยฝากนะคะ พันธุ์อ้อยดำไต้หวันนะคะ ถ้าใครสนใจก็มีเพจอยู่ด้านล่างนะคะ ตรง คอมเมนต์นะคะ แม่น้อยจะปักหมุดเอาไว้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ